คนนะคะ หลังหวยออกนะคะมื้อนี้เป็นวันที่เท่าไหร่ก็ที่3แล้วเนาะ
ที่ 4ครับ
ที่4แล้วบ่ล่ะ
ครับผม
4ค่ะ
โอ้วันที่4นะคะ วันที่ 4หลังหวยออกเนาะค่ะค่ะแม่ครูก็ติดงานนะคะเมื่อวานก็ไป
ครับผม
ทั้งร้อยเอ็ดทั้งศรีสะเกษนะคะ
ครับผม
มื้อวันที่1แม่ครูก็ไปศรีสะเกษนะคะไปรำบวงสรวงกับอาจารย์สมจิตบัดทีนี้เพิ่นก็ เลขจุดประทัดนะคะ จุดประทัด
ครับผม
รอบสุดท้ายแล้วจุดประทัดเพิ่นก็เลยพระอาจารย์เพิ่นก็เลยถือมานะคะ862กับ54จังซี้นะคะ
ครับ
862กับ54บัดนี้แม่ครูก็เลยส่งลงกลุ่ม ค่ะส่งลงกลุ่มเทิงยากเนาะมื้อนั้นก็เทิงลำเทิงร้อนจักหน่อยก็ลงกลุ่มแล้วก็ส่งบางคนก็ส่งบางคนแม่ครูก็บ่ได้ส่งแม่นว่าส่งเพิ่นบ่เอาก็มี
ครับผม
<laughs> แม่ครูก็เลยได้ฟลุกนั่นล่ะค่ะฟลุก 54
ส่งให้แตงโมคือกัน
อา
<laughs> ค่ะส่งให้แตงโมแตงโมก็บ่มักค่ะนี่ล่ะเพิ่นว่าก็แล้วแต่บุญเนาะค่ะอันนี้ก็ได้ก็มีผู้ได้ผู้บ่นะคะมีผู้โชคดีแม่นว่าได้ก็บ่ได้ทุนผู้ลางคนผู้ลางคนก็อยู่ทุน งวดนี้บ่แม่ครูก็สิบ่ได้ทุนอยู่บ่ <laughs> ค่ะเพราะว่าเราก็ไปทุ่มตัวนั้นเนาะแต่
<chuckles> ครับก็ยังดีนะครับ แม่น
แรกๆน่ะค่ะแล้วก็ธูปปู่ลีนะคะปู่ลี8
ครับ
8 5 9 8 9 5จั่งซี้มันไปออก8
ครับ
9 4จั่งซี้ผิดตัวเดียวนะคะผิดแต้มเดียว
<chuckles> ครับผม
ก็จะแม่นเสียดายเนาะค่ะเอาใหม่จั่งใดก็ให้กำลังแรงใจคือกันล่ะ
ลดลง ลดลงแต้มหนึ่ง <chuckles>
<laughs> ลดลงแต้มหนึ่งบ่ตรงเนาะค่ะ
ครับ ครับ
จั่งใดก็จั่งว่ากันใหม่เลขมันก็ออกบ่งามเนาะค่ะ
ครับ
คือมัน54กับ94จั่งซี้ก็ แต่ว่าก็ยังมีผู้โชคดีอยู่ค่ะก็ถือว่าเป็นจั่งบุญแม่ครูก็เป็นจั่งบุญมื้อนั้นคันบ่แม่นไปรำไปถวายก็คือสิบ่ได้
<chuckles> ครับผม
<laughs> มื้อนั้นก็ได้นะคะก็ให้กำลังแรงใจซุคน แล้วแม่ครูก็เอาลงกลุ่มลงกลุ่มอยู่เพิ่นก็ว่าเพิ่นเห็นอยู่แต่บ่มักจั่งซี้น่ะค่ะแต่ยิ้มก็บ่มัก
บ่มักครับผม
เนาะค่ะ
ครับ
ก็นี่ล่ะเราบ่มักเราก็เลยบ่เอา
ครับผม
มันก็เลยบ่ได้ก็เลยถือว่าเออเอางวดนี้ถือว่าสละสิทธิ์งวดหน้าเอาใหม่ค่ะวันที่16นะคะวันที่16มีนา2568แม่ครูก็พาทำบุญคือเก่าเด้อค่ะเด้อ
ครับผม
สำหรับบอกบุญก่อนเนาะค่ะมื้ออื่นแม่ครูก็สิ บ่ว่างนะคะมื้ออื่นก็ช่วงบ่ายแม่ครูก็สิได้ออกไป รำไปทำภารกิจนั่นล่ะแล้วก็มื้อวันที่12มีนานะคะที่วัดบ้านเตาไหวัดโพธิ์ชัยบ้านเตาไหแม่ครูเอาวงดนตรีลูกทุ่งหมอลำสามสไตล์ของแม่ครูไปลงนะคะ
ครับผม ครับผม
พร้อมกับอาจารย์สมจิตบ่อทองผู้ใดอยากไปก็ไปเด้อค่ะเด้อร่วมบุญเดือน4ของปู่หมานแม่ครูก็เอาหมอลำไปช่วยเพิ่นนำนะคะ
ครับผม
ค่ะวันที่12แล้วก็วันที่14อีกนะคะ14มีนาเนาะค่ะที่บ้านเมย กาฬสินธุ์นะคะที่บ้านแม่ฮันนี่ค่ะที่แม่ครูได้ บอกกล่าวไว้ตั้งงวด77พู้นล่ะพร้อมกับอาจารย์ดาวบ้านดอนนะคะผู้ใดบ้านใกล้เรือนเคียงไปได้นะคะปลาร้าก็นำไปคือเก่าผู้ใด
ครับผม
อยากได้ปลาร้าจั่งรอเอาวันที่14เนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะสั่งจองไว้ก็ได้พร้อมกับ ลุงฟ้ากุลาชัยนะคะนักร้องรับเชิญมีลุงฟ้ากุลาชัยมีสมจิตบ่อทองดาวบ้านดอนแล้วก็ทีมงานของเราเนาะค่ะแล้วหมอลำเพิ่นก็สิไปช่วยก็มีนะคะพร้อมกับจินตหราหมอลำฝังเพชรนะคะ น้องจิน
จินตลาซองครับผม
<chuckles> น้อง จินตหราสองนะคะเด้อบ่
ครับผม
แม่สองงานสองงานนี้กลางวันใช่ไหมครับ
จินตหราแท้เดะจินตหรา จินตหรากลางวันค่ะ
กลางวันครับ
กลางวัน
ค่ะเป็นกลางวันเด้อค่ะเด้อวันที่14เสร็จจากวันที่14ยามเว็นยามมื้อคืนต่อบ้านป่าหำอีกบาดนี้
อืม
ค่ะนั่นล่ะ
โอ้ยาว
ยาวแล้วก็พอดีแล้วจากบ้านป่าหำวันที่15อีกเนาะค่ะ วันที่15รำถวายที่วัดป่าบ้านมืดเด้อค่ะวันที่ 15คือเก่าเฮ็ดพิธีคือเก่า
ครับผม
ค่ะยามมื้อคืนบัดนี้ให้ว่าต่อกันยามมื้อคืนแม่ครูก็สิได้ไปจุดธูปเพราะว่ามื้อนี้ขึ้นขันหาปู่ปู่บอกว่าให้แม่ครูไปจุดธูป19ดอกพร้อม
วันที่ 10วันที่15แม่ครู
พร้อมกับอาจารย์สมจิตอันวันที่ 15ยามมื้อแลงยามมื้อคืน
อืม ครับผม เป็นมื้อสันวันดีซั่น
ค่ะ
เออเป็นมื้อสันวันดีวันที่15แล้วก็เลาว่าแล้วก็ให้แม่ครูไปบอกกล่าวปู่นาโค
ปู่ว่า ครับ ครับแม่ครูต้องไปเปิดเอาเองครับผม
ไปเปิด ซะว่าไปเปิดแต่ว่าแม่ครูก็ไปเว้าอยู่ไปเว้าปู่เว้าหยังแต่ว่าปู่ว่า ต้องเว้าให้ถูกจุดแล้วก็แม่ครูต้องไปบอกกล่าวซะว่าไปเปิดสถานที่ไปเปิด
ครับ แม่นครับ
ทรัพย์สินเงินทองว่าง่ายๆมันจั่งสิเบิกได้จั่งซี้น่ะค่ะ
ครับ ครับมื้อคืนก็มีปาฏิหาริย์เด้แม่ครู
โอ๊ยมื้อคืนนี้อันนี้เว้าเรื่องปาฏิหาริย์เนาะยิ้มบัดนี้เนาะ
ครับ ครับผม
เว้าเรื่องปาฏิหาริย์มื้อคืนนี้เนาะแม่ครูหลังจากมาแต่ไปรำก็เลยเฮ็ดกับข้าวกับน้ำแนวอยู่แนวกินเพิ่นก็เฮ็ดขึ้นให้ปู่หมดเนาะค่ะเทิง
ครับ 4-6 ทุ่มแล้วล่ะ
พ่อจ่อย อัน5ทุ่มกว่าแม่นบ่
ครับ5 ทุ่มกว่า
บัดนี้รถบักเบนซ์ก็จอดอยู่รถแดง ก็มาถัดมาเนาะ นั่งกินข้าวอยู่ดีๆจั่งใดจั่งว่าไฟขึ้นวาบวาบนาคน้อยว่าไฟขึ้นนั่นแม่ครูก็เหลียวเบิ่ง
บ่เชื่อนาคน้อยที่แรกเหลียวไปบ่เห็นเนาะ
บัดนี้พวกอันยิ้มก็อวยหลังใส่ก็บ่เห็นเนาะก็บ่เชื่อแม้แต่แม่ครูเห็นอยู่เห็นไฟขึ้นอยู่ก็วาบ
เออบ่เห็น
ค่ะ
ว่านาคน้อยตาลายนะ
สุดท้าย
ไฟขึ้น
เออว่า
ปู่เฮ็ดปาฏิหาริย์สิแม่น 3 เทื่อค่ะแม่ครู
เออ
ค่ะ
บัดนี้รอบสองเด้บัดนี้ก็คนสิเชื่อเนาะ
ค่ะ
เออ
รอบสองบัดนี้แตงโมก็งวกหน้ามาขึ้นอีกแล้วขึ้นอีกแล้วบัดนี้ขึ้นโดนพร้อมเด้บัดนี้
ค่ะ ค่ะ
ครับ
วาบวาบวาบขึ้นบัดนี้กุญแจแม่ครูอยู่ในกระเป๋าอยู่ในห้องกระเป๋าบ่ได้วางอยู่นี่ซ้
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ำเป็นอันมันเป็นตาเงิดหลายนะ
ค่ะ บัก
บัดนี้อั่น
ล็อกเสียงล็อกพร้อมค่ะแม่ครู
<chuckles> ล็อกสาม เออเสียงดังก๊อกบาดเนี่ย
ค่ะ
บัดนี้ล็อกแล้วเซาแล้วว่าซั้นโดนเติบบาดเนี่ย ยิ้มลุกขึ้นไปเพิ่นสิไปอะกินน้ำเด้ผู้ยิ้ม
ครับ <chuckles>
บัดนี้ท้ายรถบาดนี้ท้ายรถบักเบนซ์เงื้อ ขึ้นไปหาแม่นมันคนเราก็สิไปกดก่อนเนาะจั่งสิออก
ครับตามที่จริงต้องไปจับอยู่ฝาท้ายแล้วก็เลยว่าไปกดเออ
จับฝาท้ายมันจั่งสิเปิดได้
แม่นครับ
ค่ะ
ของแม่ครูนี่กดก็บ่ออกต้องอันนั้น จั่งใดไปเปิดขึ้นบัดนี้ซุมนี้ก็หัวใจหักป่าพู้นแหล้วบาดนี้บ่มีไผจักคนเหลียวไปแล้วรถวืดขึ้นโอ๊ยเฮ็ดได้ปานนั้นติปู่ก็เลยว่าจั่งซี้เนาะ
กล้องก็ไฟติดตลอดเดะหุ่งตลอดเดะครับเพิ่น
ไฟบัดนี้ไฟกล้องอันนี้เนาะติดอยู่บ้านหั้นคนย่างกายมันจั่งสิ
ครับผม
ค่ะ ถ้า
ไฟขึ้น
ครับ
มีคนผ่านไฟมันจะพาขึ้นค่ะ
เออ บัดนี้ไฟก็ขึ้นบาดนี้
ค่ะ
จั่งว่าแม่ครูว่าป๊าดโธ่คักแน่เนาะปู่เนาะ
ค่ะ
พากันหาอาหารดึกแล้วล่ะตายเรียบ แต่ว่าบัดนี้มันก็บ่แน่ห่ามันเป็นหวยรัฐบาลไทย
<laughs> ค่ะ
แม่นครับผม
ค่ะ
บัดนี้จั่งใดออกบ่ออกแม่ครูก็สิทุ่มเนาะค่ะ
ครับผม <chuckles>
<laughs> มันคักหลาย
ครับ
16 19อย่าลืม
ครับปู่ให้
ค่ะ
มื้อนี้เลาก็ว่า16 19 เออมื้อนี้น้องใหม่เมืองชุมแพนะคะเพิ่นมี
แม่น้องใหม่ หยังเกาะครับ
ค่ะ
โอกาสได้มากราบคารวะปู่
ครับผม
ปู่ก็เลยว่าให้ค่ามารำให้พ่อเด้อพ่อสิให้19บาทมัดจำ
ครับผม
ค่ะมัดจำไว้ 19
ไว้ มัดจำน้องใหม่เมืองชุมแพไว้19บาท
ครับ
ค่ะ
พอดีแม่ครูก็บัดนี้ปู่เลยว่าอั่นแม่ครูว่าสิไปหยิบจับสลากกินแบ่งติคันไปหยิบก็ไปหยิบโลดว่าซั้นอยู่ท้าย16เลาว่าจั่งซี้แหม
ค่ะ
ครับผม
ว่า16แต่ว่าบอกน้องใหม่บอก19
ครับ ก็ตัวเดียวกันคือเก่าล่ะครับ
ค่ะค่า ค่ะค่าตัดชุด
เออค่าตัดชุด
ค่าตัดชุดน้องใหม่เมืองชุมแพก็ 19 ค่ะ
19เออให้ค่าตัดชุดพร้อมพ่อสิเอาชุดแดงว่าซั้น
ค่ะ
ให้น้องใหม่มารำอยู่หน้าหอเลาว่า
ครับผม
ให้ค่าไปตัดชุด19บาทเด้อว่าซั้นเลาว่าแม่นบ่แตงโม
อะฮะ
แม่นค่ะ
ครับผม
เออนั่นล่ะบัดนี้เลยถามว่ามันมีความหมายบ่บ่มีความหมายมันสิเฮ็ดได้ปานนั้นอยู่บ่โลดเลาเลยว่าจั่ง
ค่ะ
ครับ <chuckles> อะฮะ
ซี้เลาก็เว้าเป็นนัยๆเนาะอันนี้คือแล้วแต่เนาะค่ะความเชื่อส่วนบุคคลแม่นบ่ยิ้มแต่ว่าแม่นเชื่อบ่เชื่อมันนั่งอยู่มันก็เห็นนะ
ครับผม แม่น
ค่ะ <chuckles>
นั่งเห็นนำกันอยู่7-8คน
ตาค้างเบิดแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
เที่ยแรกนี่เที่ยแรกนี่
7-8คนตาค้างหมดแล้ว
ลูกหลานยังบ่เชื่อค่ะยังเถียงกันอยู่ค่ะ
บ่เชื่อ เออ
ว่านางน้อย
<laughs>
เถียงกันว่านางน้อยตาลายตาลายนี่ข้อยก็เห็นว่าซั้นแม่ครูก็
ตาลาย <chuckles>
ค่ะ
เห็นว่าแม่นรถมาเห็นไฟแวบบาดเดียวแต่ว่ามันก็ดับลง
ครับอือฮึ
บัดประเทศที่สองนี่แวบโดนก็เลยงวบไปเห็นนำกันอยู่
ค่ะ
เห็นนำกัน
ก็ถือว่าเออเอ้า
ค่ะ จน
เลาเล่นให้เลาเล่นโลดปกติบัดอันตอนเปิดฝากระโปรงทางด้านหลังนี่ติเนี่ย
ค่ะ
เออ
มันเป็นตาเงิดหลายน่ะเปิดเองกุญแจก็บ่ได้อยู่นำจักคนเนาะ
ค่ะ
ครับ เมื่อคืนก็ทำคลิปให้เบิ่งอยู่ครับ
ค่ะ ตอนที่ไฟดับนี่เสียงล็อกพร้อมค่ะแม่ครู
อืมไฟดับดังแกรกก็ติดังก๊อก
ค่ะล็อกเลยค่ะ
จั่งซี้ป๊าดคือเป็นตาเงิดแต่ว่าโอ้ปู่ห่าสิเล่นแต่งวดก่อนก่อนนี่เนาะงวดแม่ครูสิเฮ็ดอันอิหยังเกาะเฮ็ดกฐิน
เฮ็ดกฐินครับผม
ค่ะ
เปิดเพลงเอาอยู่ในรถเบนซ์น่ะ
ค่ะ <chuckles>
<chuckles>
เปิดเพลงเอาแล้วแต่ปู่สิเปิดเด้อย้านไฟมันหมดก็ไปดับไว้ดับไว้แล้วก็เปิดอีกถึงเวลาแล้วก็ปิดไว้คือเก่า
ค่ะ
ครับ
แต่ก็แบตบ่หมดดอกอิหยังก็บ่หมดคือเก่าสิแม่นปู่นี่ล่ะคือปู่อยู่ในใจเราเนาะค่ะ
ค่ะ
ครับผม
ทุกสิ่งทุกอย่างที่ปู่เฮ็ดนี่ก็ถือว่าเป็นอภินิหารก็ว่าได้ปาฏิหาริย์ก็ว่าได้เฮ็ดให้เราเชื่อว่ามีปู่อยู่จั่งซี้นะ
ครับผม
ไปไสทุกแห่งหนที่แม่ครูไปปู่ก็ติดตามไปจั่งซี้นะอยู่บ้านเลาก็อยู่จั่งซี้ล่ะก็อย่าว่ามานั่งซุมกินข้าวเห็นนำกันคักแน่อยากให้
<chuckles>
FC มาเห็นคือสิได้ฮ้องตาค้างหมดเนาะอยากหัวแต่ท้ายรถขึ้นเองนั่นแหม
ครับผม เออ <chuckles>
<laughs> ตั้งแต่อั่นแม่ครูมาจอดอยู่ตอนนี้บ่ขึ้นจักเที่ยดอกแต่ว่ามีแต่เมื่อคืนนี่ล่ะตั้งแต่พัดเป็นรถมาบ่เคยเปิดฝาบ่เคยเปิดเองจักเที่ย
บ่ขึ้นครับผม เพราะว่ารถมันก็จอดอยู่นี่บ่โดนเนาะครับ
ฝาท้าย
บัดนี้แม่ครูก็ไปร้องเพลง
เออ เออเอารถแดงไป
บัดนี้
อืม
ไอ้ ปู่มาปู่ก็สิมาลองรถเจ้าของตั่ว คิดฮอดรถหลาย <laughs> เออคิดแม่น
เออสิว่าอั่นบ่ได้ขี่โดดสตาร์ตเล่น <laughs> โอ๊ยเนาะ
ครับผม
คือเฮ็ดได้คักแน่แท้น้อปู่ก็ถือว่าปู่ก็ยังอยู่ในดวงใจเราแม่นบ่
แม่นครับผม
ก็คือปู่ก็ยังอยู่ลูกหลานก็สักการะกราบไหว้คือเก่าก็อยู่ในใจลูกหลานแม่นว่าปู่สิอยู่แห่งหนตำบลใดก็คือแรงอธิษฐานเนาะค่ะปู่ก็รับรู้ได้ปู่ก็สิสื่อให้รู้จักว่าปู่อยู่คือเก่า
ครับ ครับผม
บ่หนีไปไสบ่ได้หนีจากลูกจากหลานไปไสจั่งซี้นะแล้วก็วนๆเวียนๆคือเก่าให้ได้เฮ็ดได้สร้างนั่นล่ะ บัดนี้ลูกหลานเพิ่นมาเนาะเพิ่นมากราบมาไหว้คือน้องใหม่ขึ้นมามื้อนี้เพิ่นก็มาขอพรปู่ปู่ก็ว่าพ่อสิเอาให้มาลำเด้อว่าซั้น
ครับ
ให้มัดจำไว้19บาทแล้วก็ชุดพ่อสิให้ใส่ชุดใดปู่เลยว่าให้ใส่ชุดแดงคันชุดแดงบ่มีเงินพ่อสิให้ไปตัดเด้อให้19บาท
ครับผม
บอกว่าจั่งซี้ล่ะ
ครับ
ค่ะเราก็19 16เนาะค่ะพิจารณาเบิ่งแล้วก็บอกยิ้มบัดนี้บอกยิ้มอิหยังก็ปู่นาโค97ติแต่ว่ามี
ครับผม แต่ ก็
ให้
เกศ
ค่ะ
ฉายา
ปู่นาโคให้สร้างให้แม่ครูอิหยังก็ FC
ค่ะ ให้สร้างองค์ปู่นาโค
เก้าเศียร
เก้าเศียร
เก้าเศียรหนึ่งพระองค์
เออหนึ่งพระองค์
หนึ่ง
แต่ว่ามี
แต่ว่าต้องมีเกศ
ต้องมีเกียรติ
ค่ะ แต่ว่าต้องมีเจ็ด
เออมีเกศเต็มโตเลาว่ามีเกศเต็มโตคันสร้างพญานาคบ่มีเกศมันก็เป็นเอี้ยนเท่านั้นตั่วเลาว่าเป็น
ครับผม แม่น
ค่ะ
ปลาไหลเท่านั้นตั่วเลาว่าต้องมีเกศมีเกศ
ครับอืม
ค่ะ
แท้แน่นอนคันสร้างเลาว่าจั่งซี้ล่ะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะรอฟังอีกเด้อค่ะวันที่15ปู่สิให้แม่ครูไปจุดธูปจุดธูปเสี่ยงทายน่ะค่ะจุดธูปบัดทีแรก19ดอกแล้วก็จุดธูปเสี่ยงทายอยู่หม้องปู่นาโคกำลังสร้างนี่ล่ะค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
ให้แม่ครูไปเปิดน่ะค่ะให้แม่ครูไปเปิดสร้างจั่งซี้นะ
ครับผม
ค่ะไปจุดธูปขึ้นแล้วก็บอกกล่าวเพิ่นงวดนี้ก็ส่ำว่าเปิดวังเพิ่นเนาะเปิดวังเปิดทรัพย์สินเงินทองว่าแม่ครูสิเบิกได้เท่าใดเนาะจั่งรอติดตามเด้อค่ะวันที่15 แต่ว่าส่วนยามวันก็รำถวายคือเก่ารำถวายเนาะค่ะพร้อมกับสร้างปู่นี่ล่ะค่ะสร้างอั่น
ครับผม ครับผม พระมหาเจดีย์
เทิงพร้อมกับมหาเจดีย์มหาเจดีย์ก็สร้างไปเรื่อยๆนะคะ
กำแพงแก้วครับผม
เออกำแพงแก้วเดี๋ยวนี้สร้างเสร็จแล้วก็เพิ่นก็มายากตอนนี้ล่ะเทคานเทพื้นให้ปู่อยู่ปูกระเบื้องให้เพิ่นนำปู่ลีน่ะ
ครับผมครับ
เฮ็ดบ้านใหม่ให้เลาเลาสิบ่ให้โชคอยู่บ่งวด
<chuckles>
แล้วก็มีคุณแอปเปิลนะคะเพิ่นสิถวายกลองยาวปู่บ่วันที่ 10ก็11แม่ครูเบิ่งงานก่อนเนาะค่ะ
อืม ครับ
สิมาถวายรำอยู่นี่ล่ะผู้ใดสิมาก็มาแจกปลาแจกปลาร้านำแจ่วบองน่ะค่ะแจกแต่แจ่วบองเนาะค่ะ
ครับผม
ปลาร้าเป็นขวดนี่ก็ผู้ใดอยากได้นะคะก็ติดต่อมาทางยิ้มทางพ่อเขียดบักแอแตงโมได้เด้อค่ะเด้อ
ครับผม
ค่ะมีส่งให้นะคะ
ครับ
ค่ะจั่งใดจั่งพบพ้อกันวันที่บ่10บ่10ก็11นะคะ
ครับผม
พอดีเราก็ล่วงไปโลดตั่ววันที่12งานบ้านเตาไห
ค่ะ
ครับ
ครับ
นะคะวัดโพธิ์ชัยบ้านเตาไหอำเภอเพ็ญนะคะเส้นไปบ้านดุงค่ะบ้านใกล้เรือนเคียงไปเบิ่งพบพ้อครับ
ช่วงกลางวันครับผม
สมจิตบ่อทองกลางวันหมดมื้อหมดวันพู้นล่ะฮอดบ่าย2บ่าย3พู้นล่ะเนาะค่ะ
ครับ
ครับ
ค่ะก็มีแค่นี้เนาะค่ะเนาะ
ครับ
ครับผม
ค่ะขอให้สุผู้สุคนโชคดีนะคะสุขภาพแข็งแรงค่ะสาธุค่
สาธุครับ
สาธุ
สา
ะ
สาธุครับ
ธุ
ค่ะมื้อนี้ก็เป็นวันที่ 4แล้วเนาะค่ะ วันที่ 4 มีนาคม 2568 ค่ะ มื้อนี้เราก็แตงโมก็มีคำเว้าคำจาเพราะว่าตั้งแต่มื้อ หวยออกค่ะ แม่ครูเพิ่งได้มาเนาะค่ะขึ้นหอเพราะว่างานแม่ครูเราหลายค่ะแตงโมก็เพิ่งได้มาเนาะค่ะ สวัสดี FC เนาะค่ะสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านทุกคนค่ะ ค่ะก็หลังจากที่ตั้งแต่หวยออกค่ะแม่ครูเราก็ติดงานตลอดเนาะค่ะเพิ่งได้มาค่ะขึ้นหอค่ะลูกหลานก็เพิ่งได้มาสักการะกราบไหว้เนาะค่ะได้มาขอโชคขอพรค่ะค่ะมื้อนี้เนาะค่ะ น้องใหม่เมืองชุมแพค่ะก็ได้มาขอพรเนาะค่ะมาคารวะองค์ปู่ชีวขาวองค์ปู่ตาเนาะค่ะอยู่หอปู่หรือว่าอยู่บ้านเลขที่570หมู่10ค่ะได้มาคารวะองค์ปู่ตาองค์ปู่ชีปะขาวแล้วก็ได้มาขอพรพร้อมเนาะค่ะปู่ให้ค่ะ น้องใหม่เมืองชุมแพเนาะค่ะ น้องใหม่เมืองชุมแพถามว่ามีชุดบ่ว่าซั้นว่า มีชุดสีแดงบ่น้องใหม่เมืองชุมแพก็เลยอึกๆอักๆอยู่ค่ะยังบ่ได้ตอบเนาะค่ะเอาจั่งซี้เนาะค่ะพ่อจะให้ค่าตัดชุดว่าซั้นว่า ให้ค่า น้องใหม่เมืองชุมแพตัดชุดก็คือ19ค่ะ ค่ะแล้วก็ให้มารำอีกค่ะแล้วก็ มัดจำค่ะน้องใหม่เมืองชุมแพก็คือ19ค่ะ19เนาะค่ะค่ะแล้วก็มีลูกๆหลานๆค่ะคารวะองค์ปู่ชีปะขาวองค์ปู่ตาค่ะหลายผู้หลายคนค่ะว่าจะเป็นไอ้ทิดจ้อยหรือว่าค่ะไอ้เสี่ยถั่วงอกหรือว่าแตงโมเนาะค่ะแล้วก็แอดยิ้มค่ะได้ขึ้นคารวะปู่เบิดทุกผู้ทุกคนพร้อมได้พี่มงคลชัยค่ะปู่ให้ ตัวเดียวกันเบิดค่ะให้19แต่ว่าพี่มงคลชัยค่ะปู่ให้17ค่ะลองพินิจพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ แนวทางเราก็มีหลายรางวัลค่ะ ลองพินิจพิจารณาเบิ่งค่ะ แล้วปู่เราก็ยังบอกอีกว่าค่ะ สร้างปู่นาโค ฉายาอิหยังน้อว่าซั้นปู่ว่าปู่นาโคค่ะสร้างปู่นาโคเก้าเศียร หนึ่งพระองค์ แต่ว่าปู่ว่ามี7อยู่เด้อค่ะซั้น ค่ะฟังให้ดีเนาะค่ะปู่เราบอกว่ายิ้มงวดนี้มี7เพราะว่าสร้างปู่นาโค เก้าเศียรหนึ่งพระองค์ แล้วก็มี7พร้อมว่าซั้นว่าค่ะ สำหรับฉายาของปู่นาโคค่ะ FC เราเตรียมสมุดปากกาไว้เนาะค่ะ ฉายาปู่นาโคค่ะ97หรือว่า97ค่ะ ค่ะ ค่ะลองพินิจพิจารณาเบิ่งระหว่าง97แล้วก็97เนาะค่ะ ค่ะแล้วก็ เลขท้าย2ตัวค่ะปู่ให้เลขท้าย2ตัวให้ไปหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาล ก็คือ19ค่ะ19ก็อย่าลืม16นำเด้อค่ะลองพินิจพิจารณาเบิ่งค่ะ ค่ะสำหรับค่ะปู่จะให้แม่ครูเราไปเนาะค่ะไปค่ะจุดธูปไปบอกไปกล่าวค่ะอยู่สถาน ณ สถานที่อยู่วัดป่าสาธุโนบลวรารามค่ะปู่ให้แม่ครูแต่งขันห้าจุดธูป19ดอกค่ะไอ้พ่อสมคิดก็แต่งขันห้าจุดธูป19ดอกคือกันเนาะค่ะค่ะแล้วก็ปู่บอกว่าแตงโมซั้นบ่มีเงินได้บ่ซั้นค่ะแตงโมคารวะปู่เนาะค่ะปู่ให้เอฟให้แตงโมค่ะคันบ่มีหลายจะไปกินก๋วยเตี๋ยวพ่อจะให้พิเศษเอาบ่ว่าซั้นว่าแตงโมก็เลยว่าเอาอยู่ค่ะพ่อว่าซั้นปู่ให้แตงโมเนาะค่ะให้พิเศษให้พิเศษเลยเด้อค่ะให้แตงโมอยู่ไสน้อให้แตงโมพิเศษ17ค่ะอีหลีเด้อแตงโมว่าซั้นว่าพ่อให้พิเศษอีหลีอีหลีว่าซั้นว่า17ค่ะลองพินิจพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะค่ะสำหรับ FC ที่ยังบ่มีโชคเนาะค่ะเราก็สะสมสร้างบุญไปค่ะเพราะว่าบางท่านคือจั่งแตงโมจั่งซี้แม่ครูส่งมาตัวใดค่ะแตงโมก็เอามาให้ FC เอามาค่ะสื่อให้ FC ได้ยินแทบสิคุโตแต่ว่าเนาะค่ะหางประทัดนี่บ่ได้เว้าอีหลีค่ะ <chuckles> ค่ะแต่ว่าแม่ครูเราก็เอาลงกลุ่มอยู่เนาะค่ะแต่ว่าแม่นเอาลงค่ะบางท่านก็ขึ้นอยู่กับโชควาสนาเนาะค่ะขึ้นอยู่กับการสะสมสร้างบุญเห็นปานใดก็บ่เอาเนาะค่ะเพราะว่าบ่มักค่ะ45ค่ะสำหรับเลขหางประทัดค่ะแตงโมก็บอกคุณพ่อคุณแม่ทุกทุกท่านทุกคนแทบสิคุโตที่แม่ครูส่งมาให้เนาะค่ะแต่ว่าอันหางประทัดนี่น่ะค่ะบ่ได้เว้าอีหลีค่ะแตงโมกราบขอโทษขออภัยเนาะค่ะหรือว่าก็ย้าน FC เนาะค่ะเปลืองหรือว่ามันหลายแล้วเนาะค่ะเพราะว่าบางท่านก็คือว่าคือหลายแท้ก็ขึ้นอยู่กับการสะสมสร้างบุญแต่ละคนเนาะค่ะสิเอาตัวเดียวโทนๆก็บ่ได้ค่ะลูกหลานปู่เราก็ลองพินิจพิจารณาเบิ่งค่ะสำหรับแนวทางมื้อนี้เนาะค่ะ FC เราก็ลองพินิจพิจารณาเบิ่งที่ปู่ให้อย่าลืมเด้อค่ะค่ากับข้าวกับน้ำหรือว่าค่าก๋วยเตี๋ยวที่ปู่ให้ก็คือ16 17แล้วก็19ค่ะค่ะตามที่กระดาษที่แตงโมโชว์ให้ FC ได้เห็นได้ชมเนาะค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้โชคดีทุกผู้ทุกคนค่ะแตงโมครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ